ฮัลโหลสวัสดีทุกคน
ค่ะวันนี้นะคะพวกเราห้าคนนะคะจากช่อง Let's Tell ค่ะ
Let's Tell ค่ะ
วันนี้นะคะเราจะพาทุกๆคนนะคะ ไปเที่ยวอุดรหนึ่งวัน
เย้
กับเส้นทางสายสุขภาพนะคะ เพราะว่าวันนี้ช่องเราก็เป็นช่องสุขภาพอยู่แล้ว แต่การเที่ยวของเรานะคะ ก็จะพาทุกๆคนนะคะ ไปเที่ยวแบบชิลๆสบายๆไม่ซีเรียสและเราก็จะพาทุกๆคนนะคะ ไปรู้จักร้านที่เกี่ยวกับสุขภาพ เพื่อทุกคนเนี่ยนะคะได้มาเที่ยวที่อุดรก็จะได้รู้ว่าการมาอุดรจะมี ร้านที่เกี่ยวกับสุขภาพให้ทุกคนนะคะ ได้มาท่องเที่ยวที่ไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวติดตามกัน ตอนนี้เราอยู่ที่หนองประจั
เย
กษ์
้
ค่ะตอนนี้นะคะก็เราจะเริ่มต้นที่จากกินอาหารเช้าที่ข้างหนองประจักษ์นะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะก็จะเต็มไปด้วยร้านอาหารเช้าตลอดข้างทางเลย แล้วเรานะคะก็จะไปเลือกกินกันว่าเราจะไปกินร้านไหนดีนะคะ เพราะว่าอยากอยากเปลี่ยนร้านบ้างนะคะ เพราะว่าเราก็เคยมากินบ้างแล้ว แต่วันนี้เราจะไปร้านไหนกันเดี๋ยวเราเดินไปดูบรรยากาศข้างในกันนะคะ
เล
ไปกันเลย
ย
ตอนนี้นะคะเราแวะกันที่ร้านจาโกยปลาต้องโขขั้นเทพนะคะ ก่อนจะกินข้าวนะคะ เห็นอะไรก็แวะหมดเลยค่ะค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่อาร์มี่ขนมปังไข่กระทะนะคะ ก็เดี๋ยวเพื่อนกำลังสั่งของกันอยู่แล้วก็ได้บางส่วนแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูเมนูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างตอนนี้เพื่อนได้ของกินแล้ว มีนสั่งอะไรคะ
อ่าข้าวเปียกเส้นครับ
ข้าวเปียกเส้น แล้วก็ข้าวเปียก อ่า น่าจะเปียกเส้นหมดอ๋อ อันนี้โจ๊ก ทุกคนคือกินไม่ใส่ผักหมดเลยนะคะ อาหารเพื่อสุขภาพค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สวนสาธารณะหนองประจักษ์นะคะ เรามาทำอะไรคะวันนี้
เรามานั่งเล่น
<laughs> ชิลๆกันเนาะ
ก็คือว่าตอนนี้นะคะ แบบ มานั่งชิลเนาะต้องพูดว่านั่งชิลนั่นแหละค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเงียบมาก แล้วมันก็สงบด้วย เราก็เลยรู้สึกว่า เรานั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็ เอ่อได้คุยกัน แล้วก็ได้คิดอะไรเยอะดีค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะออกจากหนองประจักษ์แล้วนะคะ เพราะว่าเราอยู่ตรงนี้มา เกือบสองชั่วโมง <laughs> นั่งเล่นนะคะ แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะไปที่
Ku garden ค่ะ
เราจะไปกินข้าวเที่ยงใช่ไหม เออเราจะไปกินข้าวเที่ยงกันเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าที่นั่นน่ะ มีอะไรน่าสนใจแล้วก็มีอะไรน่ากินบ้างเดี๋ยวตามกันไปเลยนะคะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปที่
Ku garden ค่ะ
เราไปกินข้าวเที่ยงกันนะคะ ไปรถมะเหมี่ยวกันมะเหมี่ยวขับค่ะ อ่าสวมแมสด้วยนะคะ สวมแมสกันทุกคนค่ะ มินไปก่อนแล้ว เจอกันที่ Ku garden ค่ะ ไปเล
ไปกันเลย
ย
ตอนนี้เราอยู่ที่
กูการ์เด้น
กูกา เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวข้างในกันว่ามีอะไรน่ากินบ้าง เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในร้านกันเลยเด้อ
ไปกันเลย
ไปกันเล ย
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในร้านภูการ์เด้น
การ์เด้นแล้วนะคะ
ร้านนี้นะจะดังเรื่องโรต
โรตี
ี กับ อะไรนะชา
ชาชัก
ชาชักค่ะ แล้วก็จะมีอาหารด้วยนะคะ แต่ว่าเราสั่งเป็น
โรตีทิชชู่
เป็นโรตีทิชชู่ เป็นอ่า
เมนู
ชาชัก แล้วก็ส้มตำนะคะ เป็นอาหารเที่ยงของเราวันนี้
ใช่ บรรยากาศข้างนอกสวยมากค่ะ อ่า
เดี๋ยวเรารอดูอาหารนะคะ ว่าจะน่ากินขนาดไหน เดี๋ยวรอดูกันค่ะ
ตอนนี้เราก็ได้อาหารกันครบแล้วนะคะ วันนี้เราสั่ง ตำกุ้งสดไหลบัว ตำแซลมอนน้ำปลาร้าของหวานก็จะมี เอ่อโรตีทิชชู่วิปฝอยทอง โรตีเนยนมโรตี กล้วยไข่ค่ะ น้ำเราก็จะสั่งเป็น อันนี้อะไรนะกูชาชักใหญ่
กูชาชัก
แล้วก็ของมะเหมี่ยวเป็น อะไรนะลิ้นจี่โซดา มีนสั่งอะไรนะคะ
อ่านมสดซักนะครับ
นมสดชักร้อนค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือสถานที่ที่สี่ สี่หรือสาม
สี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่สถานที่ที่สี่แล้วนั่นก็คือศาลเจ้าปู่
เจ้าปู่ย่า
ก็คือศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนศาลเจ้าปู่ย่านะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูที่ศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินกลับไปไหว้ศาลเจ้าปู่ย่านะคะ เพราะว่าเราเข้ามาจากทางนู้นเนาะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ
ตามไปดูกันเลย
ค่ะ ตอนนี้นะคะ พวกเราก็อยู่ในพิพิธภัณฑ์คุณธรรมข้างในนะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ ประวัติศาลเจ้าปู่ย่านะคะ แล้วก็มีโบรชัวร์แบบนี้ให้ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูข้างในกันเด้อ ไปเลย ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เที่ยวเสร็จแล้ว แล้วก็สถานที่ต่อไปนะคะ ที่เราจะไปคือ
มณีนาคาสปาแอนด์บิวตี้ค่ะ
ก็คือจะไปนวดนะคะ ที่มณีนาคาสปาแอนด์บิวตี้ เพราะว่า เอ่อ เราเที่ยวมาทั้งวันแล้วนะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่าอยากผ่อนคลายบ้าง เดี๋ยวจะไปที่ร้านเลยนะคะ ว่าร้านนี้จะมีบริการอะไรบ้าง เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ สถานที่ต่อไปเลยค่ะ
ไปเลย Welcome drink ค่ะ น้ำตะไคร้ย่าหวาน น่ารักมาก
พี่เขามี welcome drink นะคะ ไม่ได้มีแค่ตรงนี้นะคะ ตรงนู้นพี่เขาก็ อุ้ย เสิร์ฟทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เรา วันนี้เรามาห้าคนแต่ว่านวดคนเดียวค่ะ <laughs> ค่ะ อร่อยไหม ตอนนี้นะคะผักกาดกำลังลงทะเบียนอยู่ เพราะว่าเลือกเมนู เอ้ย เลือกโปรแกรม
นวดไทยไว้
นวดไทยไปนะคะ ตอนนี้ก็โปรแกรม เยอะมากค่ะ เดี๋ยวรอลงทะเบียนเสร็จนะคะ เดี๋ยวจะไป ดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจค่ะ
เดี๋ยวมารีวิวให้ฟังนะคะ
นวดไทยหนึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราพร้อมแล้วนะคะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้มาอยู่ที่มณีนาคาสปาแอนด์บิวตี้นะคะ และตอนนี้นะคะผักกาดกำลังเข้าไปนวดข้างในนะคะ เป็นนวด ไทยนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ในหนึ่งชั่วโมง
ใช
ค่ะ
่
ค่ะ เราก็เลือกส่งตัวแทนเข้าไปนะคะ เพราะว่าเราเอ่อต้องขออนุญาตไม่เข้าไปทุกคน แต่ว่าตอนนี้คือพี่เขาไม่อนุญาตให้อ่าเข้าไปถ่ายทำวิธีการนวด เพราะว่าถือว่าเป็นลิขสิทธิ์ของทางร้านค่ะ
ลิขสิทธิ์ทางร้าน
เราก็เลยไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำนะคะว่าที่นี่นะคะมีบริการอะไรให้ทุกคนอ่า ได้สนใจที่จะมาที่นี่บ้างนะคะ มณีนาคาสปาแอนด์บิวตี้นะคะ เป็นสปาครบวงจรค่ะ เป็นสปารูปแบบใหม่สำหรับการสัมผัสกับสุนทรียภาพแห่งการพักผ่อนที่เหนือระดับ เอกลักษณ์ของมณีนาคานะคะ เด่นในด้านบริการ การออกแบบเมนูผ่อนคลายที่ตรงจุด เช่น บริการสปาออฟฟิศซินโดรมร่วมกับการใช้ผลิตภัณฑ์สมุนไพรสด Herbal Bond นะคะ เป็นสมุนไพรรีดเส้น เมนูปรนนิบัติผิว เมนูนวดผ่อนผ่อนคลายไมเกรน สปาผม เมนูนวดสลายไขมัน เมนู beauty รวมกับนักหัตถร่วมกับนักหัตถการบำบัดมืออาชีพ ขอบอกเลยนะคะว่าที่นี่ถือว่าเป็นคุณภาพมากๆเลยนะคะ และก็ยังมีผู้เชี่ยวชาญ beauty ที่ผ่านการฝึกฝนการ train การ train อย่างมืออาชีพที่ครบบริการรูปรสกลิ่นและเสียง และการสัมผัสนะคะ การบำบัดคลายเครียดแบบองค์รวมที่มณีนาคาสปาแอนด์บิวตี้ค่ะ
ใครที่สนใจนะคะ สามารถโทรเข้ามาหรือ inbox มาที่เพจมณีนาคาสปาแอนด์บิวตี้ได้เลยค่ะ
ที่นี่เปิด อ่า แปดโมงเช้าถึง
ถึงสองทุ่ม
ถ้าใครจะเข้ามาก็
โทรหรือ inbox เข้ามาค่ะ
เพราะว่าถ้า walk in เข้ามาบางทีอาจจะไม่ว่างนะคะสำหรับ คนที่จะดูแล บริการก็อาจจะได้รอนะคะ ก็ถ้าโทรเข้ามา booking ก่อนเราก็จะได้ มาถูกเวลาค่ะ ก็อยากจะบอกว่าที่นี่นะคะ สวย และก็พี่ๆเขาบริการดีมากค่ะ
ดีมาก นี่นะคะคือหนังสือรายการของทางร้านนะคะ ที่ถ้าใครสนใจมาทางร้านจะมีให้บริการมากมายนะคะ อย่างเช่นอะไรคะ
ก็จะมีเกี่ยวกับ อ่า massage นั่นก็คือการนวดตัว แล้วก็มี massage ที่เป็นทั้งการนวดแล้วก็ทั้งสปาด้วย แล้วก็มีสปาผิวต่างหาก แล้วก็มีการแว็กซ์ ที่นี่ยังมีแว็กซ์ แล้วก็ต่อขนตา
มีทำเล็บ
มีทำเล็บด้วยค่ะ แล้วก็อยากจะบอกว่าที่นี่นะคะ มีการใช้ การซื้อสมาชิกเป็น
ใช่
ระดับ สาม ระดับด้วยกันนะคะ มีอะไรบ้างคะ มี Silver มี Gold แล้วก็มี Wisdom นะคะ แถมก็ Nail Care นะคะ ที่ดูแลเกี่ยวกับเล็บนะคะ ก็ยังมีระบบสมาชิกอีกด้วย หมายความว่าเมื่อเราเปิดเมนูเข้ามานะคะ เออ เปิดโปรแกรมเข้ามานะคะ จะมีอยู่ สอง ราคานั่นก็คือราคาปกติ
ราคา
แล้วก็ราคาสมาชิกใช่ค่ะ
แล้วก็ราคาสมาชิก
ที่นี่นะคะ มีบริการมากกว่า หนึ่งร้อย โปรแกรม อยากให้ทุกคน่ได้มาลองดูกันนะคะ
ใช
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบคลิป One Day ทริปของพวกเราแล้วนะคะ สำหรับการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะคะ วันนี้พวกเรานะคะก็ไปทั้งหมดกี่ที่คะ
ห้าที่ค่ะ
ห้าที่ ที่แรกคือ กินข้าว
อาหารเช้าที่หนองประจักษ์ค่ะ
แล้วก็นั่งเล่นกันที่
หนองประจักษ์
หนองประจักษ์ แล้วก็ไปกินข้าวเที่ยงที่กูการ์เด้น
การ์เด้นแล้วก็ต่อด้วยศาลเจ้าปู่ย่าแล้วก็ที่นี่คือที่สุดท้ายของเรานะคะ
โปรแกรมที่เราเลือกไปเที่ยวในวันนี้นะคะ เป็นโปรแกรมที่สบายๆ ไปแบบผ่อนคลายไม่ซีเรียสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งหนองประจักษ์ เราก็ไปใช้ชีวิตแบบชิลๆที่ตรงนั้น แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นศาลเจ้าปู่ย่านะคะ ก็รู้สึกว่าได้ชิมชา แล้วก็ได้เดินดูอะไรที่สวยๆงามๆ ก็เป็นการผ่อนคลายและสุดท้ายนะคะ เราก็มาที่มานวด
ใช่
ที่นี่ด้วยนะคะ ก็วันนี้เราจะขอปิดคลิปกันสี่คนนะคะ เพราะว่าผักกาดอยู่ด้านใน รู้สึกว่าน่าจะอีกนานกว่าจะออกมานะคะ วันนี้พวกเรานะคะก็ลาทุกคนไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามพวกเราตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะ วันนี้นะคะ ถ้าพวกเราทำอะไรผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ดูเรานะคะ วันนี้พวกเราลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ
บายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ
เจอกันคลิปหน้าค่ะ
Two thousand years later. Six and a half hours later.
เป็นไงบ้างคะผักกาดหลังจากที่นวด
ดี อ่าดีมากเลยค่ะเมื่อกี้ไปนวดกับคุณแม่ไก่มา
อ๋อชื่อแม่ไก่ค่ะ
ใช่ค่ะ แม่ไก่มือเบาดีไม่ไม่ไม่หนักเกินไป พอดีแล้วก็แม่ไก่มีการแนะนำ ว่าเราควร ทำยังไงบ้างปฏิปฏิบัติปฏิบัติตัวยังไงไม่ให้แบบ เออมันตึงมันอะไรอย่างนี้แล้วก็มีการแนะนำว่า เรามีปัญหาตรงไหนควรจะทำอะไรเพิ่มบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ เอ่อภายใน คือเราไปนวดเป็นแบบส่วนตัว private เลยอะค่ะ ห้องห้องเดียวสำหรับหนึ่งคนก็เลยแบบมีความปลอดภัยสำหรับ โลกไม่มี
อ่า
คนอื่นมายุ่งเกี่ยว
ก็คือมาตรการอย่างดีเลย
อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็พนักงานก็ใส่แมสตลอด
ใส่แมสตลอดค่ะเราก็ใส่ตลอดเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อเราก็ใส่ด้วยอ๋อโอเคแล้ว
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงคะรู้สึกว่าดีขึ้นแบบว่าประมาณ
ดีขึ้นมากก็รู้สึกเบาก็คือก่อนหน้านี้เราจะรู้สึกตึงๆที่ไหล่ ใช่ก็แนะนำว่าเออ เรา ควรจะมาจริงๆเราควรจะมาเอ่อเกี่ยวกับเรื่องออฟฟิศซินโดรม หรือว่าถ้าถ้ารู้สึกว่ามันการนวดไทยมันเจ็บไปก็ มานวดประคบจะรู้สึกโอเคกว่าแล้วก็ เออมันจะผ่อนคลายมากกว่านี้
อ่าแล้วแล้วจากที่แบบว่านวดประจำแล้วอันนี้เจ็บไหม
อะไรเงี้ย อันนี้ถือว่าดีเลยค่ะเพราะว่าเคยเจอมาก่อนหน้านี้ก็คือหยิกเนื้อช้ำไปเลย <laughs> อันนี้คือแม่ไก่ก็คือมือเบามือเบาที่สุดแล้วตั้งแต่เคยนวดมา
อ
เออื
มพนักงานบริการดีไหมคะ
บริการดีค่ะแนะนำดีพูดจาไพเราะน่ารักมาก
อ๋อจะมาอีกไหมคะ
เอ่อถ้ามีโอกาสก็จะมาอีกค่ะ ก็คือเมื่อกี้ถามแม่ไก่ว่า เนี่ยตั้งแต่โควิดแม่ไก่ก็คือคนลูกค้าน้อยลงไหมแม่ไก่ก็บอกว่า ไม่เลยเพราะว่าที่ร้านเนี่ยเป็นแยกห้องอยู่แล้ว สมมติ ถ้ามาคนเดียวอย่างเงี้ยเขาก็จะแยกห้องให้เลยไม่มีปนกับคนอื่นเลย สมมติถ้ามาด้วยกันแต่ว่า อยากอยู่ด้วยกันก็ได้ อะไรเงี้ย ยิ่งช่วงโควิดแม่บอกว่ายิ่งมาเยอะ ว่างั้น
ก็คือไม่ลดเลย
ใช่เพราะว่าไม่เหมือนกับที่อื่นที่อื่นเขาจะเป็น จะเป็นแบบ แค่ผ้าม่านกั้นอะเนาะอันนี้เป็นห้องห้องเดี่ยวเลย
คนก็เลยเยอะ
ใช่